สวัสดีค่ะ แม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะพ้อกันยามมื้อแลงอีกแล้วนะคะ ก่อนแม่บ้านไปเฮ็ดงานมื้อนี้เฮ็ดยำยำฮอทดอกใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่บักถั่วพร้อมพ่อบ้านกับลูกบ้านกินฮอทดอกกับ bun เนาะกับอันขนมปังแต่แม่บ้านบ่อยากแม่บ้านกินยำยำฮอทดอก กินฮอทดอกคือกันค่ะ แต่ว่ากินยำเฮ็ดบ่เผ็ดนะคะเอาสู้ๆมื้อแลงเฮ็ดงาน Just put over there.
I don't want any dessert because I'm so full.
You full? Oh, good. แซ่บหลาย
So
It's nice.
Yeah. I managed to eat two of them.
Mm.
I give you
Um,
ten out of ten.
oh, thank you.
Yeah, same.
Mm. Mm. Oh. I want to show your face a bit.
So, mm, hi.
Not bad.
Wait, is it all grown?
Mm. It's alright. It's so fine.
<laughs>
บ่แม่นหยังเด้อค่ะขี้ดื้อหน่อยหืม It's alright now. I love you too. Mm, that's it, that's it. Right, come on, go on.
Can I have my dessert?
What do you want for dessert?
Maybe that. Maybe fingers or something.
No, not that dessert.
Maybe.
Oh, it's hot. Oh, have yogurt, a little yogurt for me, please. I I buy too many. Yeah? Yeah?
Thank you.
Thank you. Hi, mommy open for you. Come on, come here. ว่าบ่เผ็ดจั่งใดคือเผ็ดวะยำก็ได้ อ่ะเฮียยา
I got a flower skirt.
อืมเฮียยาได้โอ้ย Oh, be careful. Right, come on then. Shut the door. Mommy gonna eating now. Be careful. Oh, ว่าบ่เผ็ดเด้อเนี่ย Shut the door for mommy, please.
Oh, Mom's coming.
Alright, okay.
What?
It's okay. Just say shut the door. Okay, thank you. ขี้ดื้อน้อยมันเป็นรอยโกนกันคิ้วเจ้าของโซฟี่ <laughs> ว่าอยู่คือเห็นกรรไกรก็เป็นหยังอยู่ในห้องน้ำเห็นหน้าคือเป็นหน้าจั่งซี้ว่าซั่นเบิ่งใหม่มาโอ้ยเป็นรอยกันคิ้วเจ้าของก็คุยกันแล้วล่ะว่าอย่าเฮ็ดอีกเด้ออายุสิบห้าปีเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ดอกซั้นดอกตอนนี้ยังน้อยอยู่อย่าฟ้าวเฮ็ดอืมก็ก็บ่ส่ำกันขี้ดื้อหลายเงียบๆบ่ได้เดะนี่ต้องขึ้นไปจอบเบิ่งว่าเฮ็ดหยังอยู่เทิงบ้านขี้ดื้อ แม่ว่าคันอยากงามก็ท่าจักหน่อยก่อน อย่าฟ้าวเฮ็ดตอนนี้ ตอนนี้คันเฮ็ดแล้วมันเฒ่า อายุสิบห้าปีเฮ็ดแล้วค่อยสิงามซั้นน่ะ มันมีความสิว่า อืม ว่านบ่เผ็ดยังเผ็ดอยู่ บ่กินข้าวนะคะมื้อแลงกินจั่งซี้ มื้ออื่นวันเกิดพ่อบ้าน บ่เฮ็ดกับข้าวดอก แต่ว่าบ่ได้ออกไปไส เพราะว่า พ่อบ้านสิพาออกไปอาทิตย์หน้า เสาร์หน้า ย่ามา เสาร์สิฮอดนี่ล่ะ มื้ออื่นเลยสิซื้อ Chinese Takeaway มากินอยู่บ้าน สั่งนะอยู่ใกล้ใกล้นี่ โทรไปเขามาส่ง เค้กก็แล้วแต่พ่อบ้านสิเป่ามื้ออื่นหรือสิเป่า มื้อย่ามา อืม แซ่บจังเลย อืมบักพริกว่ะ อืม เปลือกบักพริก <laughs> อืม เผ็ดตัวบาดเนี่ย <laughs> เอาเว้าเรื่องเว้าเรื่องลูกเนาะการดูแลลูกแต่กี้ที่ว่าแต่แม่บ้านให้พ่อบ้านไปดื่มไปหยังวันเสาร์จั่งซี้นะ ยามมื้อแลง โดยที่แม่บ้านบ่ได้ไปนำ มันก็อยู่ใกล้ใกล้บ้านนี่ล่ะ บ่ได้ไกล แล้วก็เป็นแค่ไปนั่งเขาดื่มกันซื่อผู้แบบอยู่นี่บ่มีหยังบ่ได้คือว่าบ่ได้ว่าคืออยู่เมืองไทยจั่งซี้นะ แต่มันบ่ได้อยู่ในเมือง มันก็มีส่ำนี้ แต่กี้ใหม่ใหม่แม่บ้านก็รับบ่ได้ในความรู้สึกเจ้าของ มีความรู้สึกว่าบ่แฟร์ เพราะว่าแต่กี้นั้นบ่เคยมีทันได้มีลูก ไปไสก็ไปนำกัน ไปดื่มก็ไปดื่มนำกัน บ่เคยถูกถิ้มอยู่ผู้เดียวอยู่บ้าน แต่กี้ลูกยังน้อยนะทันได้มีหมู่เว้าหมู่หยังจั่งซี้ มีความรู้สึกว่าบ่ค่อยพอใจ แต่ว่าก็ให้เขาไป ให้เขาไปผ่อนเปิดหูเปิดตา ให้เขาไปพ้อหมู่ไปคุย อิหยังติ บ่แม่นว่าเลาอยู่บ้านเลาบ่ช่วย เลาช่วย ลางเทื่อก็รองรับอารมณ์แม่บ้าน เพราะว่าเราเบิ่งลูกผู้เดียวเนาะ ลางเทื่อเรามีอารมณ์ฉุนเฉียว ลางเทื่อก็โมโหจั่งซี้นะ อารมณ์บ่ดี เลาก็ทนได้เบิดจั่งซี้นะ <laughs> สิทนได้ ลางเทื่อก็ตะลิโตนเลาอยู่ ก็ถือว่าเลาทนคักอยู่ เพราะว่ายามแม่บ้านเหวี่ยงแม่บ้านหยังมาบ่ บ่ บ่ บ่ไปเฮ็ดข้างนอกดอกค่ะ บ่ไปเฮ็ดใส่ผู้อื่นดอก เพราะว่าเขาบ่แม่นครอบครัวเรา <laughs> ไปเฮ็ดเขาก็ไม่สิงึดแม่นบ่ล่ะ แต่ว่ากับพ่อบ้านกับหยังจั่งซี้แม่บ้านแบบ สูนก็เฮ็ดสูนจั่งซี้นะ แต่ว่าก็บ่ได้บ่อยดอก สูนหลายก็หลิโตนเลา เลาอยู่นำยาก ตั้งแต่ใหม่ใหม่เลาบ่เคยเห็น เลาบ่รู้ว่ายามเราสูนเป็นจั่งใด ตั้งแต่ทันได้บ่มีลูกก็บ่เคยสูนให้เลาเห็นจักเทื่อ พอมีลูกก็มาสูนให้กันเห็นจั่งซี้นะ ว่ายามโมโหเป็นจั่งใด เลาก็รู้แต่ว่ายามเราสูนมันเป็นตาย้าน <laughs> ลางเทื่อเลาสูนมาก็ไปขอโทษอยู่ดอก ก็บอกเลาอยู่ อารมณ์บ่ดี sorry สิพยายามบ่นี่ดอกจั่งซี้นะ ก็รู้อยู่ว่าอยู่นำยากคัน คันเป็นจั่งซี้ ก็พยายามเปลี่ยน เลาก็พยายามช่วยเต็มที่ เลาก็เว้า มันก็จับเขาคุยกันนี่ล่ะ เลาก็ว่าเฮ็ดจั่งใดสิให้เราแบบบ่เครียดยามเบิ่งลูก แต่ตั้งแต่ลูกน้อยน้อย อิหยังเลาเฮ็ดได้ ก็บอกเลา เลาเต็มใจสิช่วยเบิดก็ถือว่าโชคดีอยู่ พ่อบ้านเลามีความอดทนหลาย เลาช่วย แต่ลูกน้อยน้อยเลาก็บ่รู้ว่าสิช่วยจั่งใดล่ะ พออยู่ลูกใหญ่แหน่เป็นแล้วคุยเป็นแหน่เลานำลูกเป็นจั่งซี้นะ ใจเย็นกว่าแม่บ้านอีก แต่ยามพ่อบ้านสูนมาเหวี่ยงมาแม่บ้านก็เงียบคือกันล่ะ <laughs> บ่ปากเอา ให้เลาใจเย็นค่อยคุยกัน แต่ว่าขอผัวเมียนี่ คันผู้หนึ่งสูนมาคันผู้หนึ่งเย็นก็สิอยู่นำกันโดนแล้วก็ยามเราเตือนก็ฟังกันจั่งซี้นะ คนเรามันก็บ่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก ยามอันนี้สูนมาก็งี่เง่ากันเบิดซุคนล่ะ บ่ผู้ใดก็ได้จั่งซี้นะ บ่มีไผ perfect มีดอก แต่ยามนั้นเราก็มาคุยกันเอาว่าอย่าเฮ็ดจั่งซี้อีกเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้นะ ก็ ก็บ่ได้ว่ารับปากสิบ่เฮ็ดดอก แต่ว่าก็สิพยายามจั่งซี้นะ ก็เดี๋ยวนี้ชินแล้ว ถามเลาบ่ไปติ ไปแหมจั่งซี้นะ บอกไปแหมไปดื่มกับหมู่แหม เราอยากเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดอยู่บ้าน กับลูก ที่บ่ได้ออกไปนำเลาแม่นหยังติ ยามหนาว ยามร้อนนี่แล่นนำกันไปอยู่แล้ว บ่ต้องบอก แต่งเสื้อผ้าไปท่าละ บ่เอิ้นก็สิไป <laughs> ยามร้อน แต่ว่ายามหนาวนี่มัน มันนั่งข้างนอกบ่ได้แหมค่ะ เลยบ่อยากพาลูกไป ไปนำเลาจั่งซี้ ไปย่างไปหยังน่ะไปอยู่ ไปดื่ม ไปกินข้าวกินหยังไปอยู่ แต่ส่ำเลาสิไปเบิ่งบอลเบิ่งหยังบ่ไป เพราะว่าเรานั่งอยู่ข้างนอกบ่ได้กับลูกมันหนาวแรง ยามร้อนน่ะไปนำกันอยู่ ที่เห็นไปผับดู๋ดู๋ยามร้อนน่ะไป แต่ว่ายามหนาวนี่มันบ่มีหยังแหมค่ะอยู่ผับ มันบ่มีกิจกรรมหยังเลย มันหนาวอีหลีแล้วมันมืดเร็ว เลาก็บ่แม่นว่าไปทุกอาทิตย์ เลาก็สิมีอาทิตย์ที่ชดเชยพามีเวลากับเรา คือมื้ออาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้วเลาไป อาทิตย์นี้เลาก็พาเราไปย่างไปนั่นไปนี่ไปกินข้าว ไปเบิ่งหนังจั่งซี้นะ กับครอบครัว เลาอยากไปกับหมู่เลาบ่แม่นว่าเลาไปเบิดมื้อ บ่แม่นว่าไปหกชั่วโมงซี้ คันสิไปวันเสาร์จั่งซี้เลาไป สองชั่วโมงสามชั่วโมงเท่านั้นล่ะค่ะ คันบ่มีลูกมีเมียไปนำแถวบ้าน นอกจากตอนใดเพิ่นสิมันมันเพิ่นไปสิตะเวนแหน่ อือ ก็กลับมาแล้ว เพราะว่าเราก็ต้องไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะ เฮ็ดงานวันเสาร์ สิพยายามเปลี่ยนอยู่ดอกว่าบ่เฮ็ดยามกลางคืนวันเสาร์ เฮ็ดมื้อธรรมดาเอา ก็สิมีเวลานำกัน เออการใช้ชีวิตคู่ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนต้องอันนี้พร้อม ถามว่าแม่บ้าน ไปบ่ยามกลางคืนไปหยังจั่งซี้กับหมู่นับเทื่อได้ มันบ่มันแหมค่ะ มันซื่อซื่อ มักไปยามไปกินข้าวจั่งซี้ แล้วก็ดื่มจักดื่มแล้วก็คุยกันมักจั่งซั้น แต่ว่าคันไปยามกลางคืนไปหยังค่ำค่ำดึกดึกจั่งซี้บ่ไปแล้ว มันมันเบิดวัยเจ้าของแล้ว ในความรู้สึก อยากไปอยากไปเป็นคู่มากกว่าจั่งซี้นะ มากกว่าไปผู้เดียว แค่ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วจั่งซี้นะ บ่ได้เนี่ย เพราะว่าพ่อบ้านเลาก็เฮ็ดให้เรามีความสุขในที่เราเฮ็ดอยู่บ้านจั่งซี้นะ ลูกก็ใหญ่แล้ว สำบายแล้ว บัดนี้ก็ปวดหัวคนละแบบ <laughs> อืม กินไปคุยไปแซ่บ อืม อืม พ้อกันใหม่นะคะเนาะขอตัวกินต่อ กำลังเฮ็ดงานขอพ้อกันมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะวันวาเลนไทน์เป็นจั่งใด ขอให้มีความสุขสุผู้สุคนนะคะแต่คนบ่มีคู่หรือบ่มีคู่จั่งซี้เราเฮ็ดสามารถเฮ็ดให้ทุกมื้อเรามีความสุขได้นะคะบ่จำเป็นต้องว่ามีคู่ลางเทื่อมีคู่ก็ปวดหัว <laughs> อ่าขอให้มีความสุขนะคะกับบ้านที่บ้านตอนเย็นทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ